สวัสดีครับ บังวานจากตรงเป็นตุงนะครับ ฟุตบอลลอนดอนนะครับ สื่อท้องถิ่นชื่อดังในประเทศอังกฤษฮะ ซึ่งเป็นกระบอกเสียงให้กับทีมเชลซี และก็อาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เปิดเผยว่าสถานการณ์ของเมสันเมาท์นะครับ กับเชลซีนั้นสรุปแล้วไม่ได้ข้อตกลงในการต่อสัญญาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์นั้นได้เข้าเข้าได้เข้ามาให้ความสนใจอย่างจริงจังนะครับ ในตัวเมสันเมาท์นะครับ โดยกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับ สัญญาไม่มีความแน่นอนแล้วกับเชลซีหลังจากเข้าสู่ปีสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีให้ความสนใจตั้งแต่นะครับ ช่วงต้นปีแล้วก็มาจริงจังนะครับ มีข่าวจริงจังกับการที่จะต้องการตัวเมสันเมาท์นั้นในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ว่าซัมเมอร์นี้นะครับ เจนคอปต้องการเมสันเมาท์มาเล่นให้กับทีมของตนเองในเมอร์ซี่ไซด์นะครับ เมสันเมาท์เนี่ยเป็นเยาวชนของเชลซีนะมานะครับ แล้วก็ใช้เวลา สี่ ปีนะกว่าจะไต่เต้าขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็นลูกหม้อของเชลซีเลย แต่ว่านะครับยังไม่รับการต่อสัญญานะครับ โดยทางเชลซีนั้นนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าไม่เขาเรียกไม่รับข้อเสนอของเมสันเมาท์ก็ทำให้เมสันเมาท์นั้นต้องกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยมีลิเวอร์พูลนะครับเข้ามานะครับ ก็ติดตามดูนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องการเมสันเมาท์มาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ตัวเองจะนะครับใช้ในใช้งานในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นะครับ หรือว่าเมสันเมาท์จะตกลงต่อสัญญากับทีมของเขาซึ่งอยู่กันมาตั้งแต่เยาวชนโปรดติดตามครับว่าเส้นทางของเมสันเมาท์จะไปทางไหน สวัสดีครับ